ในหมู่บ้านเล็กๆ เงียบสงบ มีบ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมคลอง บ้านนี้เป็นของคุณตาสมพงษ์วัย เจ็ดสิบแปด ปี ทั้งชีวิตของตาเต็มไปด้วยการทำงานหนัก ทำนา ปลูกผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัว เงินทุกบาททุกสตางค์ถูกเก็บออมอย่างระมัดระวัง จนบั้นปลายชีวิต ตาก็มีทั้งที่ดินหลายแปลง เงินฝากในธนาคาร และบ้านที่ซ่อมแซมจนแข็งแรงเหมือนใหม่ ตาอยู่คนเดียวตั้งแต่ยายเสียไปหลายปีก่อน ลูกทั้งสามคนต่างแยกย้ายไปมีครอบครัวในเมือง ตายังรักลูกเหมือนเดิม แม้ได้ยินเสียงพวกเขาน้อยลงทุกที ตอนเด็กๆ บ้านนี้คึกคัก เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงหม้อแกงเดือด และกลิ่นข้าวสวยหอม แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความเงียบเข้ามาแทนที่ โทรศัพท์จากลูกเริ่มเว้นระยะ จากทุกอาทิตย์กลายเป็นทุกเดือน และจากทุกเดือนกลายเป็นปีละครั้ง กระทั่งวันหนึ่ง ตาป่วยกะทันหัน หมอต้องให้นอนโรงพยาบาล ข่าวนี้เหมือนเป็นสัญญาณเรียกลูกๆ กลับมาพร้อมหน้าอีกครั้ง แต่สิ่งที่ตาได้ยินในห้องเยี่ยม ไม่ใช่คำถามว่าพ่อเป็นไงบ้าง กลับเป็นเสียงสนทนาเงียบๆ เกี่ยวกับบ้าน ที่ดิน และบัญชีเงินฝาก ตานอนฟังเงียบๆ ใจเย็น แต่ในอกนั้นเจ็บลึกเหมือนมีมือเยียบเย็นมาบีบไว้ หลังจากออกโรงพยาบาล ตานั่งอยู่บนระเบียงบ้านหลายวัน มองต้นมะม่วงที่ปลูกเองตั้งแต่ยังหนุ่ม มองคลองที่น้ำไหลเรื่อยๆ คิดถึงวันที่ลูกๆวิ่งเล่นในสนาม มะเร็งความเงียบกัดกินหัวใจอย่างช้าๆ ตารู้ว่าวันหนึ่งเขาจะจากไป และถ้าวันนั้นมาถึงสิ่งที่ทิ้งไว้คงไม่ใช่ความสุข แต่จะเป็นเชื้อไฟให้ลูกทะเลาะกัน ตาจึงตัดสินใจเขียนพินัยกรรม แต่ไม่ใช่พินัยกรรมธรรมดา ที่ดินผืนใหญ่บริจาคให้สร้างสนามเด็กเล่นของหมู่บ้าน บ้านไม้พร้อมสวนมอบให้เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน เงินฝากครึ่งหนึ่งมอบให้โรงพยาบาลที่รักษาตา เงินอีกครึ่งแบ่งเท่าๆกันให้ลูกทั้งสาม พร้อมซองจดหมายคนละหนึ่งฉบับ วันฝนพรำ หลังงานศพเงียบงัน ลูกทั้งสามนั่งอยู่ในห้องประชุมเล็กๆ ของที่ว่าการอำเภอ ทนายเริ่มอ่านพินัยกรรม เสียงทุกคำเหมือนตอกหมุดลงในใจของพวกเขา เมื่อได้ยินว่าทรัพย์สินส่วนใหญ่จะไม่ตกเป็นของครอบครัว น้ำเสียงเริ่มสั่น และเมื่อถึงเวลาส่งซองจดหมายให้แต่ละคน ห้องทั้งห้องก็เงียบลงจนได้ยินเสียงฝนกระทบกระจก ในซองของลูกคนโตเขียนว่า ลูกเอ๋ย พ่อดีใจที่ลูกมีชีวิตมั่นคงแล้ว จงใช้ชีวิตที่เหลือสร้างความสุขให้ครอบครัว ในซองของลูกคนกลาง อย่าลืมกลับมาบ้านบ้าง บ้านไม่ได้ต้องการเฟอร์นิเจอร์ใหม่ แต่มันต้องการเสียงหัวเราะของคนในบ้าน และในซองของลูกคนเล็ก ลูกเป็นคนที่พ่อหวงที่สุด อย่าใช้ชีวิตไล่ตามสิ่งที่ซื้อได้ จงหาสิ่งที่ใจต้องการ ท้ายจดหมายของทุกคนมีประโยคเดียวกันว่า มรดกที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่พ่อให้ แต่คือความรักที่ลูกต้องรักษาไว้เอง ข่าวเรื่องพินัยกรรมของตาพงแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน หลายคนชื่นชมว่าตาได้ให้บทเรียนอันล้ำค่ากับลูกหลานและชุมชน สนามเด็กเล่นถูกสร้างขึ้นตรงที่เคยเป็นทุ่งนาเก่า บ้านไม้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เด็กๆวิ่งเข้ามาเล่นทุกเย็น ชื่อของตาพงถูกจารึกไว้บนป้ายเล็กๆหน้าสวน ส่วนลูกทั้งสามแม้แรกๆจะรู้สึกเสียใจและโกรธ แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาเริ่มกลับมาพูดคุยกัน เริ่มโทรหากันบ่อยขึ้น และเริ่มนัดเจอกันที่บ้านศูนย์เรียนรู้ บ้านเดิมของพวกเขา วันหนึ่ง ลูกคนเล็กยืนมองเด็กๆวิ่งเล่นในสนาม เขาเผลอยิ้มทั้งน้ำตา เพราะเพิ่งเข้าใจว่าสิ่งที่พ่อทำไม่ได้พรากมรดกไป แต่พ่อได้ให้มรดกที่ใหญ่ที่สุด คือการสอนให้พวกเขารู้จักกลับมาหากัน หากชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องสุขใจวัยชรานะคะ ขอบคุณค่ะ